เป็นประเด็นให้ได้ถกสนั่นกันอีกครั้งหลังชาวเน็ตคอมเมนต์บอกโตโน่ควรจะมาพูดขอโทษณิชาบ้าง หลังเจ้าตัวไปออกรายการไทยรัฐทอล์ก เรียกได้ว่าห่างหายจากหน้าสื่อไปพักใหญ่กันเลยทีเดียวเมื่อหนุ่มโตโน่ภาคินต้องเจอกับมรสุมข่าวฉาวเรื่องความรัก ทำให้ต้องปิดฉากรักเจ็ดปีกับนางเอกคนสวย ณิชาณัฏฐณิชา ลงอย่างกระทันหัน ซึ่งเจ้าตัวก็ขอพักใจบินไปเล่นคอนเสิร์ตต่างประเทศ ก่อนที่จะเริ่มกลับมารับงานในวงการบันเทิงอีกครั้ง ล่าสุดหนุ่มโตโน่ภาคินออกมาเปิดใจผ่านรายการไทยรัฐทอล์ก โดยเจ้าตัวได้อัปเดตชีวิต สามสิบเก้า ปี ว่าแต่ละปีที่ผ่านมาก็ให้อะไรที่แตกต่างกันไป มีทั้งดีและไม่ดี อยู่ที่ว่าจะเรียนรู้และตอบสนองสิ่งนั้นอย่างไร และปีนี้ก็เป็นปีที่สำคัญที่ได้รับผิดชอบหน้าที่ประธานสโมสร ทีมฟุตบอลขอนแก่น เอฟ ซี เป็นสิ่งที่มีเกียรติในชีวิตของตนเองมากๆ เมื่อถูกถามถึงท่าสตาร์ทรถในตำนาน โตโน่ก็เปิดใจว่า เรื่องที่คนอื่นพูดถึงผมมันไม่ใช่เรื่องของผม ผมทำหน้าที่ของผม ผมใช้ชีวิตของผม ผมรับผิดชอบงานของผมกับคนของผมที่อยู่ตรงหน้า แต่ใครจะพูดถึงคลิปของผม เรื่องทำไมยื่นไมค์ สตาร์ทมอไซค์ทำไม อันนี้เป็นเรื่องของเขา และถ้าสตาร์ทมอไซค์ไม่ได้คิดเอาไว้เกิดตาม feeling ทำมาตั้งนานแล้วเพียงแต่เมื่อก่อนอาจจะไม่มีโซเชียล คิดว่าอยากให้คนสนุก ไม่ว่าเขาจะหัวเราะเราแบบบูลลี่ หรือหัวเราะแบบชื่นชม มันก็หัวเราะเหมือนกันนี่หว่า กูสตาร์ทมอไซค์มึงก็ไม่ได้ร้องไห้นี่หว่า ก็เลยคิดว่าเขาจะชื่นชมหรือจะเกลียด มันเป็นเรื่องของเขา เรามีหน้าที่รับผิดชอบงานของเราให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่มีดราม่า หรือเรื่องไม่ดีคนจะสนใจมากกว่า และจากนั้นพิธีกรก็ถามว่า ถ้าสมมุติว่าสามารถแก้ไขอะไรได้ในอดีตได้หนึ่งอย่างในชีวิต อยากแก้ไขเรื่องอะไร โตโน่ก็ตอบว่า มีครับ มีเรื่องที่ผมอยากจะแก้ไข แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรผมไม่ขอพูดแล้วกันครับ ซึ่งพิธีกรก็ถามย้ำว่า ก็ยังพยายามแก้ไขอยู่ หรือว่าทางโตโน่ก็ตอบไปว่าแก้ไขไปแล้วครับ ในขณะที่คลิปสัมภาษณ์รายการดังกล่าวก็ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันเนืองแน่น อาทิคอมเมนต์หนึ่งโผล่คอมเมนต์ว่า คิดว่าออกมาจะมาพูดขอโทษณิชาบ้างนะ ขณะที่ก็มีชาวเน็ตตอบกลับ เขาคงคุยกันสองคนมั้งคะ เพราะทั้งโตโน่ณิชาไม่ให้สัมเรื่องนี้เลย บางก็บอกคุณทำลายตัวเอง ถ้าคุณไม่อยากเป็นที่สนใจคุณ ออกจากวงการบันเทิงแล้วไปไกลๆ คำพูดหรูหราเหลือเกิน บางก็บอกอย่าให้ตัวเองทำลายชีวิตตัวเองนะโตโน่นะ อย่าหลงประเด็น คอมเมนต์นี้บอกเหมาะมาก เหมาะแก่การดับสนิท เรียกได้ว่าหลากหลายความคิดเห็นแห่คอมเมนต์ถกสนั่นกันอีกครั้ง หลังโตโน่ภาคินออกมาสัมภาษณ์ผ่านรายการไทยรัฐทอล์ก